ชอบชอบชอบทำงนานแล้วเฮ้ยใช่มันเ้องมันอย่น <laughs> ปกติไม่ชอบกินแต่พอได้มาถ่ายกับโอชิคือชอบกินเลชอบชอบมานเลยใช่เขาได้หยุงการหยุดกันยุดกันเขาพักหยุดกันยืดกันเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ค่ะดิฉันได้ยินว่าดิฉันแบบว่าสติหลุดไปนิดนึงแต่ไว้ได้ยินไบรท์หันมาพูดกับวินว่าชอบชอบมากชอบมาตั้งนานแล้ว ชอบเนี่ยหมายถึงชอบโอชิ plus C หรอครับครับเฮ้ยไม่ตอบเร oui> ็วยังอ่ะโอ้โหตอบแทนให้ด้วยชอบโอชิ plus C หรือว่าชอบโอชิ plus บินวะชอบดีเธอแค่รักยืนเฉยอยู่ตั จะมีของขวัญอะไรให้กันไหมคะเพราะปีหน้ายังร่วมงานกันอยู่เลยเอ่อใหญ่ไม่ซีเรียสครับแต่วันเกิดต้องต้องมีอะไรนะจริงๆก็อยากซื้อให้แต่ว่าพี่เกามีหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยอะเลยเยอะเลยมีหลายอย่างที่พี่ยังต้องการได้อยู่ซื้้อไดต้องการอีกหลายอย่างแสดงว่าเราของขวัญจากพี่วินเหรอคะรอจากทุกคนเลยนะครับแล้วพี่วินล่ะคะมีเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้ไหมจริงๆก็มีแอบ แอบปรึกษาไว้บ้างอ่ยังไม่บอกบอกไปเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อีกตั้งอีกตั้งเกือบเดือนพี่มีหนึ่งคำถามพี่พนันกับเพื่อนไว้วันนั้นที่ไปปาร์ตี้ห้องพี่ไบอ่ะกลับกลับบ้านหรือเปล่า โอ้ยโบงงอยพี่อยากได้งอ